เริ่มต้นมาจากพี่ๆเขาเป็นนักประกวดกันอยู่แล้วเป็นวงดนตรีแล้วคราวนี้เขาอยากได้นักร้องหญิงก็เลยบอกว่าอยากได้นักร้องหญิงเอาพั้นช์มาลองแบบไปประกวดกับพี่ไหม
ค่ะ
พั้นช์ก็อยู่ประมาณสักตอนนั้นน่าจะประมาณม.4 ได้ก็ติด1 ใน 10
ค่ะ
ของงานนั้นนะคะก็มีพี่ที่แกรมมี่เนี่ยไปเห็นเขายืนอยู่หน้าเวทีเขาก็เหมือนกับพูดมาว่า น้องคนนี้มันน่าสนใจเนาะ
อืม
แล้วเมื่อแม่พั้นช์อยู่ข้างหน้าเขาพอดี
นี
อ๋อเหรอแม่ได้ยิน
่ <laughs>
แม่เสนอตัวเลยไหมคะ
หูไวจริงๆ
เสนอค่ะ
ลูกฉันลูกฉันเงี้ยเหรอ
จริงเหรอ
ใช่ จริง จริงค่ะก็ยืนดูหนูประกวดหน้าเวทีแล้วจังหวะว่าพี่เขาก็คุยกับแฟนเขาก็มากับแฟนเขาบอกเฮ้ยน้องคนนี้มันน่าสนใจเนอะอะไรเงี้ยแม่ก็บอกอ๋อลูกเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ลูกสาวเองค่ะเขาก็เลยอ๋อโอเค
ลูกเองค่ะนี่ประวัติค่ะถ้าเป็นยุคนี้แบบแลกไลน์ไหมคะ
ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้นก็เลยมีโอกาสได้คุยกันพันก็บอกว่าโอเค พันน่าสนใจแต่ว่าพันขอไปประกวดอีกงานหนึ่งก่อนเพราะว่าเวลาประกวดกับพี่เขาเนี่ยเขาจะประกวด หลายๆเวทีพันก็ไปประกวดอีกงานหนึ่งของยามาฮ่าเงี้ยค่ะก็อันนั้นได้ที่1
อืม ค่ะ
ว้าว
พอเสร็จปุ๊บพันก็ได้มีโอกาสเข้ามาคุยเซ็นสัญญา5 ปีมาออกปีที่5พอดี
มาถึงเราจะได้ออก
กำลังจะหมดแล้วนะนั่นน่ะเขาอยากจะให้พั้นช์ออกมาเป็นแนวไหนล่ะคะ
กำลังจะหมดแล้วค่ะ คือตอนนั้นพัน screen test ประมาณแบบ 3-4 รอบอะค่ะ
ค่ะ
ก็ยังไม่
เพื่อที่จะหาแนวว่างั้น
ใช่ใช่ค่ะก็เลยแบบยังไม่ได้สักทีพันไปร้องเพลง นึกแต่ว่าสงสารให้พี่เขาฟัง
อืม
เขาถามว่าตอนนี้ที่พันร้องเพลงตามร้านอาหารเนี่ยเพลงไหนที่พันร้องอยู่ พันก็ช่วงนั้นนึกว่าสงสารดังพันก็เลย
ของพี่อ้อยกระท้อนน่ะเหรอคะ
ใช่ค่ะพันก็เลยร้องเพลงนี้เขาฟังแล้วเขาแบบเฮ้ยเขาเก็ตว่าแบบ
อ๋อ
พันมันต้องแบบนี้ <laughs> พี่เขาก็เลยเห็นว่า
อืม <laughs> อืม
อันนี้แหละ โทนเนี้ยแนวเนี้ย
ค่ะ
มันคือพันก็เลยมาเป็นยิ่งกว่าเสียใจ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาเป็นนี่ก่อนตอนแรกเป็นคำขอร้องของตาดำๆ
ค่ะ
คือมันเป็นภาพที่ทำให้พันรู้สึกว่าเหมือนกับเขาอยากให้รู้สึกว่าจับต้องได้เป็นเด็กบ้านๆตาดำๆที่แบบ
ค่ะ
มีความฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือต้องบอกว่าพี่ที่ดูแลพันก็คือพี่ฉันเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบมองภาพได้แบบ
อืม อืม ค่ะ
ลึกมากค่ะคือเราคุยกันนานมากค่ะอัลบั้มชุดแรกของพันเนี่ยคือเป็นตัวพันเกือบทุกเพลงเลย
ค่ะ แต่ก็ประสบความสำเร็จแบบเยอะมาก
เขาเรียกว่าอะไรอะคะ คนต่างจังหวัด
ป่าล้อมเมืองที่เขาบอก
ค่ะ
ใช่ค่ะ คือแบบจะมีแฟนเพลงต่างจังหวัดเข้ามา ค่อยๆมีแบบกระแสเข้ามาในเมืองกรุงตอน
อืม
ค่ะค่ะ
หลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
ค่ะ ตอนนั้นรู้ตัวตอนไหนคะว่าหุยพันดังจังเลยอะ
เหมือนไปเจอแฟนเพลงใช่ค่ะไปทัวร์แฟนเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะแบบว่าโอ้ยเขามาแบบขับมอเตอร์ไซค์มาตามรถเราแล้วก็แบบ
ไปทัวร์อย่างเงี้ยเหรอ อ่าฮะ
มาให้กำลังใจเราเยอะมากคือคนเยอะมากเรารู้สึกว่า
อืม
เพลงเรามาถึงขนาดนี้แล้วหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นนะคะ
อืม
ชีวิตมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมคะ
เปลี่ยนคือในเรื่องของ ของความรู้สึกของเราที่เรารู้สึกว่าเราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำแล้วเราก็เกินฝันเราแล้วหนึ่งนะคะแล้วก็
อืม
ชีวิตความเป็นอยู่ของเรา รวมไปถึงความดีใจของครอบครัวที่ด้วยความที่เราเป็นครอบครัวดนตรีอยู่แล้วพอเราได้ออกเทปเขาก็จะรู้สึกว่าเขารอคอยในการที่จะดู
อืม
MV การ
อืม
ตั้งหน้าตั้งตารอดูแบบจอโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับที่เราไม่รู้ว่าเราไม่เคยเจอกันเราไม่รู้จักกันมาก่อนแต่เขาแบบ รักเราด้วยความ
แล้วเมื่อก่อนมันก็ไม่ได้มีแบบโซเชียลอะไรต่างๆ
ใช่ค่ะ
ใช่
ที่จะแบบเห็นกันทุกวันแบบนี้เนาะ
จดหมายค่ะ ใช่จดหมายแบบส่งมาเป็นลังๆเนี่ยค่ะก็
ทำงานหนักจนถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล
โอ้โห